พ่อหนูขอถือหน่อย
ฮะ
ขอถือ
ทำดีๆนะทำดีๆนะ
ว่ะ เนี่ย เนี่ย ของพ่อนะเนี่ย โอ้วันนี้เคยไปตั้งสามรอบแล้วนี้ไปสามรอบ ฉันเคยไปสามรอบ เอ่อด้วย ที่ฉันเคยไปสามรอบ สี่รอบเลย จริงๆ
ปลาปล่อยปลาอะไร
โอ้โห เอาแม่ถือนี่แหละที่เราตรงนี้แหละ
เธอปลาไหล
ที่มีซื้อขนม
เออปลาไหล
แม่นี่แหละที่ที่นี่แหละที่ที่มันมีแบบ มีมีแบบซื้อขนมอ่ะ ใช่ไหมแม่ ยาฮู นี่เชิญมาดูปลาไหล
อะไรดีคะเอา
แต่เต้น แต่เต้นรู้ไหมในนี้มันมีที่ซื้อขนมด้วย
อืม
มีที่มีซื้อขนมมาส่งด้วยนะ น่ากลัว มันมี ทั้งจานเลยอ่ะ ทั้งจานเลย
หมดเลยอ่ะ
เอาทั้งจานเลย โอ้โหมีปลาตัวใหญ่ด้วย
ไหน
ไม่มีหมวกด้วย เยสบาน้ำสิ
ใช่สบาย
โยนไกลๆนู่น มันขึ้นเลยอุ้ยเมื่อกี้ปลาตัวใหญ่ ทำให้นกกิน ให้นกมันกิน
เอาแม่ไปปล่อยก่อน แม่ปล่อยก่อน ใช่ หยอดยังอ่าหยอดแล้วอ่ะ
ได้แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ลูก
จะได้ไหม
ทำไมเหรอ เสร็จแล้วพิมพ์ก็เทหยอดลงหลุมไปก็แค่นั้นแหละ มีอาหารปลาอาหารปลา
เหี้ย
มันกระโดดนะแข็งแรงนะ
อย่าแย่งกันสิ ยิ้มปากเลย
โอ้กล่องก็เริ่มเลย โอ้
พ่อถือให้หน่อยถือ มามา พ่อมาเดี๋ยวดูเท
ไม่อย่าเทจับสิลูก ให้มันทีละอันสิ
ไปดิแกะ
โทรศัพท์ใครวะ โทรศัพท์เขาเหรอ
ไม่ใช่
โยนทั้งไป โยนทั้งไปมันจะกลายเป็นแบบนั้นหมดเลย แล้วก็เปียกเลยเหรอ จะเปียกไม่โยนครั้งเดียวมัน บึ้มเลย มีตรงระเบิด
เอาไปตั้งเลยลูก
อุ้ยขออีก
ฮะ
ขออีก
รับรองระบึ้มแน่นอน รับรองระบึ้มเหมือนเมื่อกี้แน่นอน
เออ
แหมมันจะกระนี่กระเด็นนะ ระวังระวังอย่าผลักน้อง
เลย สักทั้งแก้วเลย สักทั้งแก้วมันจะกลายเป็นระเบิด เฮ้ยลองสาดลองสาดทั้งอันไปเลย ทำอะไรนะ
แม่ไปวาง
ไปวางไว้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฉันจะสัตว์ มันต้องไปสาดที่มันสงบอ่ะ มันจะระเบิดแบบนี้เลย
อืม
ไม่ไหม
มันจะตก
ขออีกขออีกน้องไปเดี๋ยวเราให้เลยนะ จัดให้สัก
อันนี้มานาเพื่อนเรากับแม่ลูก
ขออีก
เอาพ่อเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยของน้องเนี่ย
เอาวางไว้นี่ไง
แม่น้องไปเดี๋ยว จะหลุดเอาขนมปังอันใหญ่ยาวอ่ะ ที่จะเอานั่น ก็
นี่คือไม่เอานับ
หนึ่งสองสาม สามสี่ขอด้วย ดูด้วย
หนูจะเอาอะไรอะคะ
ป้า เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง ป้ามีอีกไหม
หืม
สอง
ตังเหรอ
สองบาท
ทำไมได้น้อย
เอามาจะแต่ว่ามา มาสองบาท เธอแต้มครบแล้วเธอแต้มไปหยอด
แม่ขนมปังนะ
ได้
อันใหญ่นะ
ไป
เอาฝาไปนู่นลูก
แม่แม่น้อย ยกปลาแม่ไว้ที่ไหน เที่ยง
เดี๋ยวแม่พาไปมายืน
โอ้
แม่ก็กิน แม่กิน เฮ้ยมาอีกลำ เฮ้ยเครื่องบิน เอาโยนให้ไหมเนี่ย
ร้อนเหรอพี่เติ้ล
ไปล้างมือ
เฮ้ย
อี
เฮ้ยดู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 ตัวใหญ่มาก เฮ้ยเชอ เชอตัวใหญ่มากเชอ
มันมารอกิน
แกคิดว่ายังไงนะ หยอดเป็นผงให้เลย
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเชอ เอ้ย หมดแล้ว ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
โห ขึ้นไป
มันขึ้นมาไม่ได้
เก็บมาเลย
แล้วแม่ค่ะ
พอแล้วไปล้างมือ
พอแล้วค่ะ
เยอะแล้วลูกร้อน
พอแล้วมันอิ่มแล้วเนี่ย
พอพอไปล้างมือ
ไปล้างมือค่ะ
เก็บไปบายด้วย
มี ไปไวปลาด้วยเว้ย
โอ้เดี๋ยวเบาไม่เบาหมอเขาก็รู้เองอ่ะ จะได้มีแรงช่วยงานแม่เยอะๆ แหมที่จับคนอื่นเขานะโอ้
ครับ อะไรอ่ะ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวฟันผุนะ
เอาอะไร
วิตามิน
หนูไม่กินหรอกอันนี้เอามา
วิตามิน
ฝากฝรั่งไง
เอาเอานมเออ
เอาอะไรเชอ
อันอัน
นี่เนี่ย มันคือหมากฝรั่ง
นี่
หมากฝรั่งนะเนี่ย
แล้ว
ชื่อหมากฝรั่งนะลูก
แล้วนมอัดเม็ดนั่นไงสีโคล่าน่ะแดง
นี่ไง
อ๋อ อ๋อนอ ขอกินด้วย
อันนี้เหรออันนี้เอา
นี่ไงอันที่สี่
ไม่เอาที่ฉีกเลยหนูกินทุกวันเลยที่ฉีก อันนี้เอาเหรอ
ก็ว่าไงเด็กแล้วหนูก็ต้องซื้อ
อันนี้เอาเหรอ พอแล้ว
พี่เล่นได้อะไรบ้าง
นี่อันนี้มันปลา เป็นเหมือนแป้งอ่ะ
เนี่ยเนี่ยหนูเห็นมีแป้งของกินอ่ะ
อ่า
อย่างนี้แหละ
อะไร
เอาซุปเปอร์กันไปอีกไปกินที่บ้านนะสองคน
ไปดูฝั่งนั้นนี่ไป
ไม่มีแหวนด้วย อันนี้แป้ง
ไม่มิ้น
แป้ง
ไป
อันนี้อะไรสัก อันนี้อันนี้ของแกล้ง
มันเผ็ดของพี่เติ้ลกินได้แต่พี่แตมกินไม่ได้เพราะมันเผ็ด
เผ็ดนะลูก
ก็ไม่ใช่มันคือของเล่น
มันคือของเล่นเหรอ มันคืออะไร
ไม่ มันคือของเล่น
เอาไว้จะดีมันคือของเล่น ไม่ใช่ของกิน
ของเล่นไม่ใช่ของกิน
อันนี้เอาอยู่อยู่พี่เติ้ล
นี่ของหนู
จะแตมพอแล้วจะแตมไปใส่ถุง
ไฟฟ้า ของเล่นได้เลย
หมดจ้า
อืมเอามา
อืม ไปเอาไปจ่ายตังค์ลูก
เนี่ยของเล่น
ไหนของเล่น
เนี่ยอันนี้หนูเคยเล่นนะพ่อ
หนูเคยเล่นเหรอ
ใช่ เฮ้ยอันนี้ปูหนูเคยซื้อให้หนูในปูด้วย
เอาเหรอ
เดี๋ยวหมด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อของเล่น
เองนั่นแหละ
แต่แอบซื้อ
นี่เอานี้ไปแกล้งเพื่อนไหม
อะไร
อันนี้
ตุ๊กแกด้วยเหรอ
แกล้งเหมือนจริง
อัน อันนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเอาตุ๊กตาหันดิ
ปิด กิเมโจตะ นอนเขียวอ่ะ
ที่นอนเขียวเลยท่านดูนี่เอาแค่มือถือ มันเอาตุ๊กแกนอน
อุ้ยไม่กลัวด้วย
ด้วยราคา อืมดีสุด
ไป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 เดินต่อไป ไปเร็ว ไปไหน หมดแล้วนะ
ไป
ไป
เดินต่อ
ไป มาไปเลย
ไม่
ไปค่ะ มะม่วง เอ้า มันจะชนพี่เขานะลูก ไม่มีรองเท้าด้วย ไปซื้ออะไรคะ ไปซื้ออะไรอีกลูก
ไปซื้อของ
เหรอ ไปเดินไปนู่น
ก็ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้นี่นี่ จับไปดี
เจอหันก็เจอหันกล้อง
ชมธรรมชาตินะครับรอบนี้บริการให้แต่รอบสุดท้ายของที่เรานะครับยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเรือ
ไปซื้อของกันเลย
ได้ไปข้างหน้าก็ได้
ซื้อแล้วไง แล้วก็ซื้อกิน เพราะหิวน้ำก็เลยต้องไปซื้อน้ำกิน จำไม่ได้หรอ
ได้ไหม
พี่แตมถือดีๆถือดี
เฮ้ยมาไอติมเหรอแม่ไปซื้อไอติมมามาหน่อยได้ไหม นู่นน่ะ ไอติม เฮ้ย
ๆไม่ซื้อ ไม้เท่าไหร่คะ
ไม้ละยี่ไม้ไม้ละเจ็ดบาทสามไม้ยี่สิบครับ
เอาสามไม้สองถุง
โอ้ก็ได้ลูก
หมูแดง
น้ำแดงน่าจะหมดนะ เป็นองุ่นได้ไหมองุ่นส้ม
กินเลยลูกได้มาแล้วก็กินสิ แต่มาแม่ซื้อถุงขนมให้แล้วก็ขนมมาใส่กระเป๋า
โอเคขนมไปใส่กระเป๋าหนูนะแม่
เออ พี่เตอร์กับขนมมาฝากน้องไว้ก่อน
อร่อยไหม ได้ไหมอีกทีเนี้ย อันนี้ก็ นะ โอ้ไม่เป็นไร แตม เชอ อร่อยไหม
ถือให้หน่อย
ซื้อให้หน่อย ไม่มีกระเป๋าด้วย เชอมีกระเป๋าด้วยเชอ
ป๊าป๊า
ครับ
ขนมนี้เรียกว่า
ไอติม
น้ำ น้ำแข็งกด
<laughs> น้ำแข็งกด ใช่เหรอลูก
อีกแล้ว
เขาเรียกอะไรไอติมหลอด
ไอติมหรอ
อร่อยไหม
อืม
กินแล้วก็หมดงบอะ ไปซื้ออีกเลย
ซื้ออีก
ฮะ
หนูจะมา มันให้วันศุกร์มา ใช่ใช่หนูจะมาวัดนี้ตลอดเพราะมันอร่อย
เหรอ
ว่าอะไร
มันแต่ก่อนมันขาย
เหรอ เชอ ไปยัง
แต่มันร้อน
หืม อ่ะยืนกินก่อนอ่ะยืนกินอัพ
คือก่อน
เชอ เจอ ปิดคลิปให้หน่อย ปิดคลิปให้หน่อย
เจอกันใหม่นะคะ
ไปเจอกันใหม่นะคะ